เดี๋ยวข้านี่เลย
ทำไปเขายาวนะวันเล็กมาเพื่อ
เอา
ผมดองไว้บน
ได้ปลูกปลูกมันยอดเขาอะ
เออกุ้งกว่ากุ้งมีห้าร้อยว่าตรงนี้
ปลูกมันยอดเขาอะ คือปลาปลูกจนลุ่มยอดเขาอร่อย เป็นเม็ดแดงที่มันเป็นปลาพลุ ตรงนี้
โอ้
ตอน
บางคน
ไม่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 
เนี่ย ก็เป็น บัวผุดนะครับ มีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบานนะครับ สวยงามมากเลยมีความสมบูรณ์ไปทั้ง เป็นดงของบัวผุดนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับในเขตอุทยานแห่งชาติ ศรีพังงานะครับ
บ้านเยือนเลยด้วยนะ
บัวผุดนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับ กำลังบานเต็มที่นะครับ มีความกว้าง ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสวยงามมากเลยครับ สองวันนะครับที่ภารกิจการลาดตระเวนเชิงคุณภาพนะครับ หรือ Smart Patrol นะครับเป้าหมาย พื้นที่พรุคิงแล้วก็ แหล่งบัวผุดนะครับในเขตอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับ ครับณบริเวณนี้นะครับเป็นพรุคิงครับ นี่แหละครับลักษณะของ ต้นคิงนะครับที่ความสูงนะครับ ที่นี่ความสูงประมาณห้าร้อย ยี่สิบเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับ มันจะมีแหล่งน้ำมีโป่ง อยู่นะครับมีพรุคิงนะครับมีต้นคิงมากมายนะครับณบริเวณนี้นะครับ เป็นเส้นทางสมาร์ทที่ ผ่านความหลากหลายของทรัพยากรมากมายนะครับ เป็นป่าดิบเป็นป่าพรุและสภาพนี้ เป็นเป็นพรุที่ความสูงห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวนั้นไม้ไม้คิงนะไม้คิงเป็นไม้ท้องถิ่นของที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพบความหลากหลายในการเดินสมาร์ท สองวันนะครับในการ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ ครับก็ช่วยกันนะครับ ดูแล ผืนป่าดูแลพื้นที่ต้นน้ำของอุทยานศรีพังงานะครับ เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำให้กับ พี่น้องราษฎร ของชาวคุระบุรีชาวตะกั่วป่านะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญนะครับ ต้องช่วยกันดูแลทรัพยากรของชาตินะครับ